หลังจากที่พระเอกนั้นเขานะครับก็ได้ออกเดินทางมาจนถึงที่จักรวรรดิของสำนักนิกายอมตะแห่งนี้และก็ได้ทำการโชว์พลังเซียนมังกรขั้นเทพพร้อมกับพวกพลังงานเต่าธาตุไม้ให้กับพวกเหล่าศิษย์แล้วก็ปรมาจารย์ทั้งหลายทุกคนได้ดูไปซึ่งพระเอกนั้นก็จะต้องสามารถมาเอาชนะแม่นางทั้งสองคนนี้ไปได้เพื่อที่ตัวของพระเอกนั้นก็จะได้กลายมาเป็นลูกศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์เอาซือซึ่งอาจารย์คนนี้ก็จึงได้บอกเลยว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงแบบเยอะแยะมากมายจนน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดอัจฉริยะของเราได้ภายในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนและเขานั้นก็เลยได้ถามกับอาจารย์กับพระเอกต่อไปว่าเอาซือนี่เจ้านั่นนะก็ไปเอาเด็กที่เก่งกาจแบบนี้มาจากที่ไหนกันอย่างนั้นน่ะหรือเด็กที่ก็มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็มีทักษะด้านวิชาต่างๆที่มันยอดเยี่ยมได้ขนาดนี้กันหาได้เจอยากยิ่งนักเลยนะจะบอกให้ซึ่งอาจารย์ของพระเอกนางก็จึงได้ตอบกลับไปเลยว่าพระเอกนั้นก็คือลูกชายของปรมาจารย์ดาบสายฟ้าผู้โด่งดังที่เขานั้นก็มีนามว่าหมู่ซุนยังไงกันล่ะหรือเขานั้นก็คือคนที่เคยได้ทำการสยบเผ่าปีศาจมาแล้วในครั้งหนึ่งในครั้งอดีตกาลที่ราชวงศ์เฉาอีกด้วยยังไงกันล่ะซึ่งจากนั้นปรมาจารย์ทุกคนนั่นก็ต่างต้องยืนอึ้งไปตามๆกันแล้วก็ไม่คิดเลยนะครับว่าลูกชายของมู่ซุนนั้นก็จะยังมีชีวิตอยู่อีกอย่างนั้นนะหรือซึ่งต่อมาก็จะเป็นตาของแม่นางคนนี้ที่นางนะครับผมก็จะต้องเข้ามาทำการทดสอบพลังของนางไปบ้างเพื่อทำการแข่งขันกับพระเอกของเราแบบต่อไปนั่นเองแต่ทว่านางเนี่ยก็กลับทำการประกาศยอมแพ้ไปในทันทีนั่นเองนะครับผมเมื่อนางเนี่ยก็ได้มาเห็นพลังสุดเทพของพระเอกเข้าไปซึ่งปรมาจารย์เอาซื่อเธอก็บอกไปว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทั้งสองคนก็คงจะเข้าใจไปแล้วล่ะสิว่าทำไมข้านะถึงได้รับตงฟางเฮาเข้ามาเพื่อให้มาเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของข้าน่ะนะซึ่งแม่นางคนนี้เธอเองเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าจะยอมรับไปด้วยเช่นเดียวกันว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากจริงๆซึ่งสองสาวทั้งสองคนนี้ก็ถึงกับต้องเซ็งเป็นอย่างมากเพราะว่าพวกนางเองก็อยากที่จะมาอยู่และมีปรมาจารย์คนเดียวรวมกันกับพระเอกแต่ทว่าอาจารย์เอาซื่อนางนะครับก็กลับจะรับศิษย์เพียงคนเดียวก็เท่านั้นเลยจะต้องทำการจัดการการประลองการทดสอบในครั้งนี้ขึ้นมาไปนั่นเองนะครับผมซึ่งอาจารย์เอาซื่อนางเนี่ยก็ได้บอกเพิ่มไปเลยว่าถ้าอย่างนั้นการประลองเมื่อตะกี้นี้เราก็จะถือซะเลยนะว่าเป็นการแนะนำศิษย์หน้าใหม่ให้กับพวกเจ้าทุกคนได้รับรู้ไปเลยก็แล้วกันซึ่งทันใดนั้นเองปรมาจารย์คนนี้นะครับเขาก็ได้บอกต่อไปเลยว่าก่อนในอีกไม่กี่วันที่กำลังจะมาถึงนี้มันเนี่ยก็จะได้มีคนที่ก็ได้เดินทางมาจากเกาะที่มีนามว่าเสี่ยวเหยาได้มายังที่แห่งนี้อีกด้วยซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเราเอาไว้นะนะว่าจะมาก็เพื่อนำของวิเศษอย่างหนึ่งมาเพื่อมอบให้กับพวกเราไป และมาก็เพื่อพูดคุยเรื่องบางอย่างเรื่องเคล็ดวิชาลับไปกับพวกเราไปอีกด้วย ซึ่งพระเอกและอาจารย์ก็จึงมีความคิดนะครับว่าทั้งสองคนเองนั้นก็จะไปยังที่แห่งนั้นด้วย แต่ทว่าก่อนที่พระเอกนั้นก็จะได้เดินจากมา แต่ทว่าพระเอกเนี่ยเขานะครับก็จึงได้หันเพื่อกลับไปยิ้มหวานให้กับแม่นางสาวสวยคนนี้ชุดม่วงไปอีกหนึ่งทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็เล่นทำเอา เธอนั้นก็ถึงกับเขินเป็นอย่างมาก และพระเอกนั้นก็จึงได้เดินจากไป และพวกปรมาจารย์ก็บอกไปนะครับว่าเด็กคนนี้จะได้เติบโตไปเป็นอนาคตใหม่ของพวกเราได้ภายในภายภาคหน้า และก็จะสามารถเป็นที่พึ่งพาของเราสำนักนิกายอมตะอย่างเราไปได้อย่างแน่นอน และจากนั้นปรมาจารย์เอาซื้อของพระเอกนางก็จึงได้ทำการพาให้พระเอกนะครับได้มายังสถานที่แห่งหนึ่งไปนั่นเอง ซึ่งมันนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นหมู่เกาะแห่งหนึ่งที่ก็สามารถลอยฟ้าอยู่ได้ไปอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม และพระเอกของเรานั้นก็ถึงกับต้องอึ้งเป็นอย่างมาก เมื่อปรมาจารย์เอาซื่อนางเนี่ยก็ได้บอกไปเลยว่าจากนี้ไปนะนะที่แห่งนี้ก็จะถือว่าเป็นที่พักของเจ้าไปเลยยังไงล่ะตรงฟังฮาวและจากนี้ไปเจ้าก็จะสามารถกลับมาพักยังที่แห่งนี้ได้แบบตลอดเวลาเลยนะนะ ซึ่งทันใดนั่นเองจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้โผล่มาที่นี่ ซึ่งเขานะครับผมก็คือปรมาจารย์ใหญ่ประจำจักรวรรดิอมตะแห่งนี้ ซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้แนะนำตัวกับเขาไป ซึ่งเขานั้นก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าข้าเองก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของเจ้ามาก่อนแล้วล่ะ ว่าในตอนที่เจ้านั้นก็ได้เข้าไปอยู่ที่ภายในของราชวงศ์เฉา และเจ้าเองนะก็เป็นเด็กที่ก็มีแววมีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก และพ่อของเจ้านะก็ได้ทำการฝากของสิ่งสิ่งนั้นมาให้กับข้า แล้วใช่หรือไม่กันล่ะนะ ซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้รีบนำของสิ่งหนึ่งนะครับเพื่อขึ้นมา แล้วก็ได้นำไปมอบให้กับปรมาจารย์ผู้นี้ไป แล้วก็บอกไปนะครับว่าท่านพ่อของข้านั้นก็ได้ฝากสิ่งนี้มาให้กับข้ามาเป็นระยะเวลาที่มันก็นานมากๆแล้วล่ะ แต่ทว่ากว่าที่ข้านั้นจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้เนี่ยนะท่านอาจารย์ จนกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ มันก็เป็นอะไรที่ยากสุดๆไปเลย ซึ่งเมื่อปรมาจารย์เขานะครับก็ได้เปิดกล่องดู และเขาก็จึงได้พบกับตราสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่าง และเขานั้นก็เลยทำการใช้พลังลองอ่านมันดู ซึ่งจากนั้นข้อความด้านในนะครับ มันเนี่ยก็คือคำพูดสารข้อความจากพ่อพระเอก ที่มันนั้นก็ได้บอกเอาไว้เลยว่า พระเอกนั้นก็คืออนาคตใหม่ของพวกเรา และข้าขอฝากให้เจ้าช่วยดูแลเขาให้กับข้าทีนะ เจ้าน่ะช่วยทำการฝึกฝนเขาให้มีความเก่งกาจเหมือนกับตอนที่ท่านนั้นไปฝึกฝนข้าได้หรือไม่ ซึ่งพระเอกนะครับก็ได้บอกไปว่าศิษย์คนนี้ก็จะไม่ทำให้ท่านอาจารย์ต้องผิดหวังในตัวข้าเป็นอันขาดเลย และจากนั้นปรมาจารย์เอาซื่อ ก็เลยได้เดินทางนะครับเพื่อมาพบกับปรมาจารย์คนนี้แล้วก็ได้บอกไปเลยว่าทำไมท่านนั้นไม่บอกกับตงฟางหาวไปล่ะถึงเรื่องเคล็ดวิชาลับที่มันนั้นก็มีนามเลยว่าเฟิงเหอไปด้วยล่ะท่านอาจารย์ซึ่งอาจารย์ใหญ่นะครับเขาเนี่ยก็บอกต่อไปเลยว่าวิชาลับปราบปีศาจที่เจ้าหมายถึงมาแน่นะมันเนี่ยก็จะต้องใช้คนที่เป็นสุดยอดปรมาจารย์ถึงห้าคนไปเลยทีเดียวและนอกจากนั้นก็จะต้องมีคนที่มาทำการควบคุมพลังงานเต๋าและจะต้องเป็นผู้ควบคุมพลังที่อยู่ในขั้นสุดยอดอีกด้วยถึงจะสามารถใช้วิชาลับนี้ไปได้สำเร็จได้นานะและตรงฟางหาวลูกศิษย์ของเจ้าน่ะเขาก็เป็นเด็กที่ก็มีพลังงานเต่าธาตุไม้ที่ก็เป็นพลังที่ก็สุดจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะนะและมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญเป็นอย่างมากของฝ่ายเราเลยที่จะสามารถใช้มันก็เพื่อไปเอาชนะเหล่าปีศาจได้และอาจารย์เอาซือนางก็จึงได้บอกไปต่อนะครับว่าข้านางก็ได้ทำการสร้างหอคอยเวทมนต์น้ำแข็งขึ้นมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อไปทำการทดสอบเหล่าศิษย์มากมายก่อนหน้านี้และก็ได้พบมาอีกเลยว่าตรงฟางหานันนะเขาก็เป็นศิษย์ที่สามารถน่าจะใช้พลังงานเต่าธาตุน้ำได้ไปเพิ่มอีกด้วยซึ่งปรมาจารย์ผมขาวเขาก็จึงได้บอกนะครับว่าพระเอกนั้นก็เป็นเด็กที่ก็มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากพรสวรรค์นั้นสูงเกินกว่าที่พวกเราทุกคนจะสามารถคาดการณ์ได้เลยและเจ้าเองนะก็จงปล่อยให้เด็กคนนั้นได้ไปทำการฝึกฝนเคล็ดวิชาแบบเงียบๆต่อไปเรื่อยๆจะดีกว่าและเผลอๆนะเด็กคนนั้นก็อาจจะมีความสามารถที่มันก็แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าพวกเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้แล้วฉากต่อมาพระเอกของเรานะครับผมนายก็กำลังนั่งเล่นอยู่ที่บ้านใหม่ของเขาแต่ทว่าทันใดนั่นเองพระเอกนั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างและจู่ๆเนี่ยทำไมข้าก็ถึงได้มีอาการมึนหัวอย่างรุนแรงขึ้นมาได้กันล่ะนะแถมทว่าข้าเองก็ยังเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอีกด้วยตั้งแต่ตอนที่ข้านั้นก็ได้เข้าไปทำการทดสอบพลังกับแม่นางทั้งสองคนเมื่อตะกี้นี้ซึ่งจากนั้นทันใดนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาอีกครั้งหนึ่งที่แม่นางชุดม่วงผู้นี้อีกครั้งหนึ่งหรือก็คือคนที่พระเอกนั้นก็ได้ทำการส่งยิ้มหวานไปให้นางนั่นแหละนะครับผมซึ่งในตอนนี้เธอคนนี้ก็ได้บุกมายังที่แห่งนี้ก็เพื่อมากระทำการอะไรบางอย่างพร้อมกับได้ถือดาบของนางเอาไว้ที่ด้านหลังอีกด้วยและทันใดนั้นเองพระเอกนั้นก็สามารถที่จะสัมผัสกลิ่นอายของนางได้ไปนะครับแล้วก็บอกต่อว่านี่เจ้าเป็นใครกันอย่างนั้นนะหรือเจ้าจงปรากฏตัวออกมาซะเดี๋ยวนี้ที่แท้ก็เป็นเจ้าเองอย่างนั้นหรอเจ้านามาทำอะไรที่บ้านใหม่ของข้ากันล่ะซึ่งเธอนะครับก็บอกว่าข้าเองนะก็ชื่นชมตัวเจ้าเป็นอย่างมากเลยนะที่ก็สามารถแสดงทักษะที่เป็นวิชาอันเลิศล้ำออกมาได้ในตอนที่พวกเราได้เข้ามาประลองกันแถมยังได้ทำมันต่อหน้าปรมาจารย์ของเจ้าอีกด้วยและข้าเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายสำหรับตัวข้าเป็นอย่างมากเลยละซึ่งพระเอกนั้นเขาก็จึงได้ลดพลังลงนะครับแล้วก็ถามกับนางไปต่อว่าแล้วตัวเจ้าล่ะก็มาทำอะไรยังที่นี่อย่างนั้นน่ะหรือเจ้ามีปัญหาอะไร ก็จงบอกข้ามาได้เลย ซึ่งพระเอกของเรานั้นเขานะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่สามารถมองเห็นดาบที่เป็นดาบอันเบ้อเร่อเทิ่มที่นางก็ได้ทำการซ่อนเอาไว้ที่ด้านหลังของนางได้นะครับผม และแม่นางคนนี้นางก็เลยบอกไปต่อเลยว่าข้ามาอย่างที่แห่งนี้ก็เพื่อมาขอคำแนะนำจากเจ้าไปยังไงล่ะ ซึ่งนางนะครับก็ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกต่อ แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ยังสามารถรับการโจมตีของแม่นางคนนี้เอาไว้ได้อีก และจากนั้นนางก็จึงได้กระโดดตีลังกาออกมา และนางก็ได้คิดในใจไปต่อว่ามันก็สมแล้วล่ะนะ ที่เจ้าเองนั้นก็เป็นถึงศิษย์สุดยอดอัจฉริยะ ที่ก็เก่งกาจเป็นอย่างมากเลย ซึ่งพระเอกของเรานั้นก็จึงได้ถามกับนางไปนะครับว่านี่มันนะก็หมายความว่ายังไงกันอย่างนั้นหรอแม่นาง ซึ่งจากนั้นแม่นางก็จึงทำการซัดพลังเข้ามา ซึ่งมันนะครับก็เป็นพลังวิชาดาบที่ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และพระเอกนั้นก็จึงได้ใช้พลังเซียนมังกรของเขาป้องกันการโจมตีจากนางเอาไว้ได้สำเร็จแต่ทว่าเธอคนนี้นางเองก็กำลังจะถูกดาบของพระเอกโจมตีใส่นางเข้าไปแบบจังๆ แต่ทว่าเธอก็ได้ตัดสินใจใช้พลังอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำลายวิชาดาบของพระเอกทิ้งไปให้ได้ และพระเอกนะครับผมเขาก็ได้คิดในใจไปต่อเลยว่าเธอคนนี้เธอก็เป็นศิษย์ของที่นี่ไม่ใช่หรือ แต่ทำไมถึงต้องมาโจมตีข้าคนนี้ไปด้วยล่ะ แต่ทว่าเธอนะครับก็เลยได้ถามกับพระเอกไปต่อว่าแล้วเจ้านั้นก็ได้มีสิ่งที่มันก็ได้ถูกเรียกกันว่าดวงตาของเทพเจ้าอยู่กับตัวเจ้าด้วยใช่หรือไม่กันล่ะ ข้านะก็ขอบอกเลยว่าตัวของข้าเองนั้นก็สงสัยเจ้ามาตั้งนานแล้วล่ะ ว่าทำไมเจ้าน่ะถึงได้สามารถกลายมาเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของปรมาจารย์เอาซือผู้นั้นได้ และข้าก็มายังที่นี่ก็เพื่อที่จะมาทำการทดสอบระดับพลังทั้งหมดของเจ้าเฉยๆไปก็เท่านั้นเอง ข้ามาเพื่อสู้กับเจ้า เพื่อเป็นการเช็คดู เพื่อยืนยันสมมุติฐานของตัวของข้าไปเฉยๆ ซึ่งพระเอกนั้นก็จึงถามกับนางต่อไปว่านั่นมันก็เกี่ยวข้องอะไรกับตัวของเจ้าไปด้วยล่ะ เจ้าได้ทำการใช้เล่ห์กลไปต่อหน้าปรมาจารย์ดาบเยือกแข็งเอาซือ และเจ้าเองนะก็มีความคิดอย่างนั้นนะหรอ ว่านางก็จะดูไม่ออกว่าเจ้าก็ได้ทำการใช้เล่ห์กล ซึ่งเธอคนนี้ก็จึงได้ตอบกลับนะครับว่าแล้วมันยังไงกันล่ะ เพราะว่าตัวของข้าเองนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวนางเหมือนกันนะนะ เจ้าเองที่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเหล่าเทพเจ้ากับเหล่าปีศาจนั้นก็ได้กำเนิดมาจากไหนกัน แต่ทำไมเจ้าละถึงได้มั่นใจนักกันล่ะนะ และข้าเองก็จะบอกอะไรกับเจ้าให้ไปเลยก็แล้วกัน ว่าดวงตาของเทพเจ้าที่เจ้านั้นก็ได้ครอบครองอยู่ มันเนี่ยก็ถือเลยว่าเป็นหนึ่งในสมบัติวิเศษที่พวกเราชาวหมู่เกาะเซียวเหยานั้นก็นับถือเลยว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักประจำเกาะเราเลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอคนนี้เธอก็เดินทางมาจากเกาะเซียวเหยานะครับ แล้วก็มาที่นี่ก็เพื่อถามกับพระเอกว่าทำไมพระเอกนั้นก็ถึงได้มีดวงตาของเทพเจ้าอยู่กับตัว แต่ถ้าว่าพระเอกเขาก็ได้บอกกลับไปเพียงแค่ว่าตัวข้าเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวชื่อเสียงของเกาะเซียวเหยา มาก่อนเลยก็ว่าได้ แล้วก็เพิ่งจะเคยได้ยินจากท่านปรมาจารย์เมื่อไม่นานมานี้เอง มันก็ถือว่าเป็นสถานที่แบบไหนกันอย่างนั้นนะหรือแม่นาง ซึ่งแต่ว่าเธอคนนี้ เธอก็ได้บอกไปนะครับ ว่าเจ้าหนังไม่ต้องรู้เรื่องนั้นหรอก แต่เจ้าหนังก็จงทำการมอบดวงตาเทพเจ้ามาให้กับข้าซะเดี๋ยวนี้ ข้ามาเพราะว่าอยากได้มัน และเจ้าน่ะก็จงลองบอกมาได้เลย ว่าเจ้าต้องการของสิ่งใดไปจากข้าคนนี้อย่างนั้นนะหรือข้าก็จะยอมมอบมันแบบทุกอย่างไปให้กับเจ้าเลยก็ได้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับดวงตาเทพเจ้าของเจ้านั้นนะ ซึ่งพระเอกก็จึงได้บอกกับนางว่าของสิ่งนี้นั้นหรือมันก็เป็นสิ่งของที่พ่อของข้าได้ทำการมอบมันมาให้กับข้าเอาไว้ และข้าก็จะต้องกลับไปเพื่อถามไถ่กับท่านพ่อก่อนว่าจริงๆแล้วของสิ่งนี้มันเนี่ยก็คืออะไรกันแน่ก่อนที่จะตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะทำการมอบให้เจ้าไปดีหรือไม่ ซึ่งแต่ทว่าแม่นางคนนี้เธอนะครับผมก็จึงได้บอกไปว่าข้าน่ะก็จะไม่ให้โอกาสเจ้าได้รีบหนีไปจากที่แห่งนี้ได้หรอกนะ แต่ถ้าหากว่าเจ้ายอมมอบมันมาให้กับข้าไปแต่โดยดีแล้วล่ะก็ข้าก็จะรับรองได้เลยว่าข้าก็จะปล่อยเจ้าไปแต่โดยดี ซึ่งต่อมาเธอนะครับก็จัดการใช้พลังบางอย่าง พลังสุดเทพของเธอเพื่อที่จะเข้ามาทำการต่อสู้กับพระเอกของเราแบบไปต่อ แต่เธอก็ได้พุ่งเข้ามาหาพระเอก จากนั้นก็ตามด้วยใช้วิชาดาบแสงของเธอเพื่อเข้ามาโจมตี ที่เป็นวิชาสุดแข็งแกร่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปในทันที ซึ่งวิชาดาบของแม่นางคนนี้มานะครับก็ถึงกับต้องทำให้เกราะของพระเอกนั้นมานั้นก็ถึงกับต้องมาแตกออกกันไปเลยทีเดียว และพระเอกนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะมีเลือดไหลออกมาอีกด้วย และพระเอกเขาก็ได้คิดในใจไปต่อว่าเธอคนนี้นั้นก็มีพลังที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็เป็นแค่ศิษย์จริงๆอย่างนั้นนะหรอนี่ พลังของเธอนั้นไม่น่าที่จะอยู่ในขั้นอมตะระดับที่ห้าเลย เหมือนกับศิษย์คนอื่นๆ เพราะว่ามันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากจนเกินไป และต่อมานะครับผม จู่ๆแม่นางคนนี้ นางเนี่ยก็ได้เข้ามาโดน พลังดอกบัวของพระเอกโจมตีใส่นางเข้าไปเต็มๆ จนกระทั่งนางนั้นก็ถึงกับต้องมาลอย กระเด็นถอยหลังกลับไป ซึ่งเธอคนนี้ก็บอกกับพระเอกต่อไปว่านี่เจ้าหนานะ ก็ได้มีพลังอะไรมากมายที่ซ่อนอยู่ เจ้าก็จงทำการงัดมันออกมาให้หมดเลยสิ ข้าเองเนี่ยก็ชักจะไม่แน่ใจแล้วว่า พลังจากดวงตาเทพเจ้านั้น ก็เป็นพลังเพียงหนึ่งเดียวที่เจ้าได้ซ่อนอยู่หรือไม่ และทันใดนั้นเองนะครับ แม่นางคนนี้เธอก็ทำการใช้พลังของนางเป็นพลังขั้นเทพ เพื่อฝ่าพลังสุดแข็งแกร่งของพระเอกเข้ามาได้สำเร็จด้วยความเร็วของนางที่มันก็สูงเป็นอย่างมาก และจากนั้นหลังจากที่แรงระเบิดนะครับ มันเนี่ยก็ได้ระเบิดขึ้นมา และนางก็ได้ทำการใช้วิชาผนึกอะไรบางอย่าง เพื่อใส่เข้าไปเลยที่ดวงตาแห่งเทพเจ้า ที่มันก็ได้อยู่บนหน้าผากของพระเอก และนางก็ได้บอกไปต่อว่าดวงตาของเทพเจ้า นั้นมันก็ถือว่าเป็นสมบัติวิเศษประจำเกาะของพวกเรา ดังนั้นข้าเองก็ย่อมต้องรู้อยู่แล้วล่ะนะ ถึงวิธีที่จะสามารถผนึกพลังของเจ้าเอาไว้ได้ และจากนั้นนะครับแม่นางคนนี้นางก็ได้จากไป และพระเอกของเราเขาก็ได้บอกไปต่อว่าเธอคนนี้น่ะก็เป็นใครกันแน่อย่างนั้นน่ะหรอทำไมก็ถึงได้มีพลังที่แข็งแกร่งเยอะแยะมากมายอะไรได้ขนาดนี้กันและต่อมาคนจากเกาะเซียวยาวนะครับพวกนางก็ได้เดินทางมาถึงที่จักรวรรดิสำนักนิกายอมตะแห่งนี้แล้วก็มาที่นี่ก็เพื่อนำของวิเศษบางอย่างมามอบให้กับคนเหล่านี้ไปซึ่งพวกปรมาจารย์นั้นก็ดีใจกันเป็นอย่างมากที่พวกเขาก็จะได้รับของวิเศษไปนั่นเองและจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็กำลังพูดคุยอยู่กันตามภาษาของคนที่ก็ไม่ได้เจอกันมานานเป็นระยะเวลานานมากๆแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆแม่นางคนนี้เธอเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวีรกรรมของพระเอกของเราขึ้นมาที่พระเอกนั้นก็สามารถไปเอาชนะสงครามกับไอ้เจ้าพวกปีศาจมาได้สำเร็จนะครับที่ราชวงศ์เฉานั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์เอาซื้ออาจารย์พระเอกนั้นก็ถึงกับต้องตังหงิดใจว่าทำไมจู่ๆนางก็ถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาและทันใดนั้นเมื่อแม่นางคนนี้นะครับนางเนี่ยก็ได้นำของขวัญบางอย่างขึ้นมามอบให้กับเหล่าปรมาจารย์ของพระเอกซึ่งมันนั้นก็ทำให้พวกปรมาจารย์เหล่านี้ในสำนักนิกายอมตะนะครับผมพวกเขาทั้งหมดก็ถึงกับต้องอึ้งไปตามๆกันนั่นเองเพราะว่าเมื่อนางได้ทำการเปิดกล่องขึ้นมาแต่ทว่ามันก็กลับเป็นกล่องใบหนึ่งที่ก็ว่างเปล่าและปรมาจารย์เอาซือเธอก็จึงได้ถามไปเลยว่าและนี่มันก็หมายความว่ายังไงกันอย่างนั้นนะหรือนี่น่ะหรอมันก็คือของวิเศษที่เจ้าจะมอบให้ซึ่งเธอคนนี้เธอก็จึงได้ตอบกลับไปว่าของขวัญที่ข้าน่ะนะจะนำมามอบให้กับพวกเจ้ามันเนี่ยก็ดันมาอยู่ที่สำนักนิกายอมตะของพวกเจ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงล่ะแถมมันก็ยังได้อยู่มาก่อนที่ข้าจะมาถึงซะอีกแล้วก็อยู่ที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ก็มีนามว่าตงฟางห่าวหรือก็คือลูกศิษย์คนเก่งของปรมาจารย์ดาบเยือกแข็งเอาซื้อไปยังไงล่ะและเรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาทำการยึดคืนของสิ่งนั้นเพื่อไปจากตงฟางห่าวไปอีกด้วยเพื่อนำมันกลับไปที่เกาะเซียวยุนของเราและท่านปรมาจารย์เอาซือท่านนะก็โปรดจงส่งมอบตัวลูกศิษย์คนเก่งของท่านมาให้กับพวกเราไปจะได้หรือไม่ส่งมอบมันมาซะตอนนี้เพราะว่าดวงตาเทพเจ้านั้นนะมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์สมบัติวิเศษของเรามาเป็นเวลานานมากๆแล้วซึ่งจากนั้นอาจารย์ฝ่ายพระเอกก็ดูท่าว่าจะไม่ยอมแล้วก็บอกไปนะครับว่านี่มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติกันเลยแม้แต่น้อยและเป็นการดูถูกเราอย่างนั้นนั่นหรือพวกเจ้าไม่ควรมากระทำการอุกอาจอะไรเช่นนี้หรอกและพวกเรานะก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดวงตาเทพเจ้าอยู่ด้วยและทันใดนั้นเองปรมาจารย์ทั้งสองฝ่ายก็จึงได้เปิดฉากนะครับเพื่อเข้ามาโจมตีซัดกันซึ่งมันเนี่ยก็แน่นอนนะครับผมว่าเหล่าปรมาจารย์ผู้คนจากเกาะเซียวเหยานั้นก็เป็นคนที่มีระดับพลังที่ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากซึ่งอาจารย์ของพระเอกนั้นก็จึงได้ทำการเข้าไปใช้พลังแช่แข็ง แม่นางคนนี้ลงไปได้สำเร็จ แต่ว่าเธอเนี่ยก็กลับสามารถหลบหนีออกมาได้ไปอีก และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน อี พี นี้ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชม และถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบกดไลค์แชร์สับตะไคร้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนชื่นชอบเรื่องนี้กันหรือเปล่า ผมก็ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าชื่นชอบ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ มาสปอยคลิปตอนต่อๆไปให้นะครับผม ซึ่งช่วงนี้นะครับผมก็เหนื่อยๆแล้วก็ท้อนิดหน่อย แต่ถ้าหากว่าได้กำลังใจดีๆจากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมก็จะหายเหนื่อย แล้วก็จะมีกำลังใจขึ้นมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ และสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม